อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ ถ้าพูดถึงดีลการยื่นข้อเสนอที่แปลกประหลาดแต่เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้คงต้องยกให้เป็นดีลอาร์เซนอลที่เคยคิดคว้าตัวหลุยส์ซัวเรสอดีตหัวหอกลิเวอร์พูลมาด้วยราคา 40 ล้านปอนด์กับอีก 1 ปอนด์ปกติแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ไม่ค่อยยื่นหอกให้กับศัตรูเหมือนกันหรอกครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดเคสแบบโรบินฟานเพอร์ซี่ที่ย้ายจากไอปืนใหญ่ไปคว้าแชมป์กับแมนยูหรือแบบที่ลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือกต้องจำใจเสียเฟอร์นันโด ตอเรสไปให้กับเชลซีแต่ทว่าในดีลของซัวเรสนั้นนะครับทางบอร์ดบริหารหงแดงที่เหมือนเต็มใจพร้อมขายอาร์เซนอลถ้าหากยื่นมาในราคาที่ตั้งไว้แต่ทว่ากลับมีเสียงกระซิบทำให้ไอ้ปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอที่แปลกประหลาดครั้งหนึ่งชนิดที่โลกฟุตบอลต้องจดจำย้อนกลับไปปลายปี 2012 นะครับหลุยส์ซัวเรสสร้างวีรกรรมฉาวไปทั่วโลกเมื่อเขาได้ไปกัดไหล่บรานิสลาฟ อิวานโนวิชกองหลังเชลซีจะถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษสั่งแบนห้ามลงสนามไป 10 นัดซึ่งตอนนั้นเหลืออีก 4 นัดจะจบซีซั่นนั่นก็เท่ากับว่าบทลงโทษมันจะลากยาวมาจนถึงซีซั่นใหม่อีก 6 นัดตอนนั้นสโมสรและแฟนบอลเดอะคอปเริ่มมีบางกลุ่มที่ไม่พอใจกับพฤติกรรมของซัวเรสเพราะต่อให้เขาจะเป็นกองหน้าตัวความหวังแต่ก่อนหน้านี้ทั้งคดีเหยียดผิวกับปาติเอวาร่าและไหนจะมีงับแขนอิวานโนวิชแบบจมเขี้ยวมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของลิเวอร์พูลที่มีชื่อเสียงไปทั่วทุกมุมโลกล้วนๆมันจึงเริ่มมีกระแสปล่อยให้ตัวซัวเรสออกจากทีมนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามขณะเดียวกันนั้นเองใจของคิงหลุยก็คิดจะขยับขยายออกจากทีมแอนฟิลด์เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะใกล้เคียงกับความสำเร็จอะไรในปี 2012 นะครับหลุยส์ซัวเรสในสีเสื้อของลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มยิงระเบิดระเบ้อไปถึง 30 ประตูรวมทุกรายการถึงแม้จะเป็นสถิติการซัลโวอันสุดยอดแต่ถ้าในด้านความสำเร็จของสโมสรกลับล้มเหลวไม่มีชิ้นดีเพราะว่าหงแดงในยุคแบรนดอน โรเจอร์จบเพียงอันดับ 7 ของตารางเท่านั้นเก็บไปได้ 61 คะแนนตามหลังแมนยูคู่ปรับตลอดกาลถึง 28 คะแนนพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกยังไม่พอยังไม่ได้โควต้าไปเล่นเกมยุโรปอีกแม้กระทั่งยูโรปาลีกฟุตบอลถ้วยก็กระเด็นตกรอบไปหมดดังนั้นมันจึงเป็นอะไรเหมือนสัจธรรมที่ว่าซัวเรสอาจจะคิดย้ายทีมเพื่อโอกาสความสำเร็จของตัวเองไม่ใช่ว่าซัวเรสไม่รักสโมสรเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลจนมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนั้นต่อให้จะโดนแบน4นัดสุดท้ายแต่เขาคงคิดในใจว่าสถานการณ์ของหงแดงกำลังย่ำแย่ยากมากที่จะประสบความสำเร็จแค่ได้ลงเล่นยูฟ่าก็ยังไม่มีวี่แววดังนั้นการย้ายทีมอาจจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์เขาซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นครับทีมยักษ์ใหญ่ที่มีโควต้า UCL ตามที่ซัวเรสต้องการก็ยื่นข้อเสนอเข้ามาซึ่งทีมนั้นก็คืออาร์เซนอลเพราะว่าอาร์เซนเวนเกอร์อยากได้หัวหอกตัวเทพเข้ามาทดแทนการจากไปของโรบินฟานเพอร์ซี่ซึ่งจากพฤติกรรมของซัวเรสบวกกับนักเตะอยากย้ายทีมทำให้ลิเวอร์พูลนะครับเริ่มมีความคิดจะปล่อยตัวดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยให้พ้นไปไอ้ปืนใหญ่เดินมาเกมแรกด้วยการหยั่งเชิงยื่นข้อเสนอไปที่ 25 ล้านอาจจะดูเป็นเงินที่น้อยนิดหากเทียบกับฝีเท้าและราคานักเตะสมัยนี้แต่ทว่าตอนนั้นหากดีลเกิดขึ้นจริงนับวันนี้จะเป็นราคาที่เป็นสถิติสโมสรอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลจะได้กำไรประมาณ 3 ล้านปอนด์จากตอนที่ซื้อเข้ามาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหงแดงได้ปฏิเสธข้อเสนอทันทีโดยบีรอสได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ไว้ว่า คุณลองพิจารณาดูแล้วกันว่าถ้าหากเอดิสันคาวานี่ย้ายไปอยู่กับปารีสด้วยราคา55 ล้านซึ่งหลุยส์ซัวเรสอยู่ในระดับฝีเท้าเดียวกันดังนั้นเนี่ยค่าตัวของซัวเรสก็ต้องสมเหตุสมผลกันนะเพราะว่าข้อเสนอที่ยื่นมาเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับฝีเท้านักเตะเลยอ่ะเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าการให้สัมภาษณ์ของโรเจอร์ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการย้ายทีมแค่ขอให้อาร์เซนอลยกระดับข้อเสนอขึ้นมาหน่อยซึ่งว่ากันว่าตอนนั้นนะครับลิเวอร์พูลมีราคาปล่อยซัวเรสอยู่ในใจประมาณ50 ล้านปอนด์ก็อย่างที่บอกแหละครับย้อนเวลากลับไปยุคนั้น50 ล้านปอนด์ก็ถือว่าโคตรแพงแล้วทำให้อาร์เซนอลนะครับไม่กล้าเพิ่มเม็ดเงินขนาดมหาศาลครั้งที่2ยื่นไปที่ราคา35 ล้านแต่ก็แน่นอนแหละครับข้อเสนอนี้ลิเวอร์พูลปัดตกโต๊ะทันทีการปฏิเสธข้อเสนอจากอาร์เซนอลของลิเวอร์พูลนะครับสร้างความไม่พอใจให้กับนักเตะรวมไปถึงบอร์ดบริหารไอ้ปืนใหญ่เพราะว่ายื่นไปแค่ไหนหงแดงก็ไม่ยอมมันจึงถือกำเนิดตัวละครที่3ขึ้นมานะครับขึ้นชื่อว่าเปเร่กวาดิโอลาเอเย่นส่วนตัวของหลุยส์ซัวเรสเปเล่กวาดิโอลาที่ไม่ได้เป็นอะไรกับเป๊ปกวาดิโอลาเป็นคนคาบข้อมูลไปบอกอาร์เซนอลว่าหลุยส์ซัวเรสมีเงื่อนไขอยู่ในสัญญาว่าคุณสามารถไปเจรจากับทีมไหนก็ได้นะครับโดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาขัดขวางเลยถ้าหากว่าสโมสรไม่ผ่านไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและได้รับข้อเสนอที่เป็นเงินมากกว่า40 ล้านปอนด์เข้าใจปะเมื่อทราบเช่นนั้นปุ๊บไอ้ปืนใหญ่ก็ไม่ยอมเอาเงิน50 ล้านตามที่ลิเวอร์พูลต้องการจึงปฏิบัติการอันลือลั่นแฝงความกวนตีนที่หงแดงมัวแต่ดึงเชิงด้วยการยื่นข้อเสนอแบบหัวหมอแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนั่นคือ40 ล้านบวก1ปอนด์เป็นอันว่าเกินเงื่อนไขแบบที่เอเย่นแจ้งมาไว้1ปอนด์สามารถเจรจากับซัวเรสได้ทันทีแม้ว่ามันจะเป็นดีลที่ตลกโปกฮาแต่ทว่าการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับซัวเรสได้เกิดขึ้นจริงถึงขั้นว่าสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันได้แล้วซึ่งตอนนั้นนะครับพี่หลุยจะได้เงินค่าจ้าง 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นับว่าสูงกว่าที่รับกับลิเวอร์พูลอีกด้วยส่วนใหญ่เวลาตกลงสัญญาส่วนตัวกันแล้วนะครับเรื่องการย้ายทีมไม่น่าผิดพลาดอะไรแต่ทว่าเคสนี้มันผิดมหันต์เพราะมันมีการสืบสาวราวเรื่องว่าลิเวอร์พูลไม่เคยใส่เงื่อนไขฉีกสัญญาเพียงแต่ออปชั่นที่ระบุไว้ว่ามันแค่เริ่มเจรจาหากมีทีมไหนยื่นมามากกว่า40 ล้านดังนั้นซัวเรสจะได้ย้ายทีมหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบอร์ดเท่านั้นนั่นแหละครับข้อเสนอที่อาร์เซนอลยื่นมามันไม่มีใครทำกันและมันเป็นเหมือนไม่ให้ความเคารพต่อคู่ค้ายิ่งยื่นมาแบบนี้กลับทำให้ลิเวอร์พูลโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเพราะเหมือนเป็นการเหยียดหยามจากนั้นหงแดงนะครับก็ปฏิเสธทุกข้อเสนอจากเดอะกันเนอร์ที่ยื่นมาทันทีความหวังของซัวเรสที่จะออกจากแอนฟิลด์พังทลายเมื่ออาร์เซนอลไม่ได้ด้วยเล่ก็ตัดสินใจเอาด้วยก้นด้วยการไปบีบคั้นให้นักเตะงองแงย้ายมาสโมสรซึ่งเหมือนว่าจะได้ผลเพราะว่าคิงหลุยดูเป็นคนสังกะใต้ไม่มีจิตใจจะซ้อมบอลพร้อมกับหักหน้าโรเจอร์ผ่านสื่อว่าเจ้านายไม่รักษาสัญญาไหนว่าจะปล่อยให้เขาย้ายทีมเท่านั้นแหละครับซัวเรสถูกจับไปแยกซ้อมเดี่ยวเพื่อปรับพฤติกรรมเรื่องราวก็เหมือนจะบานปลายแต่แล้วก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยให้เรื่องการย้ายทีมที่มีมูลค่า40 ล้านปอนด์บวกกับอีก1ปอนด์สิ้นสุดลงซึ่งก็คือสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมของลิเวอร์พูลที่เขาออกมาเป็นคนโน้มน้าวจะให้ซัวเรสเลือกอยู่กับทีมต่อโดยซัวเรสนะครับได้ย้อนถึงคำพูดของเจอราร์ดวันนั้นว่า เจอราร์ดได้บอกกับผมว่าถ้าหากว่ามึงอยู่ที่นี่ต่ออนาคตของมึงจะได้ไปเล่นกับบาเยิร์นไปเล่นกับบาซ่าไปเล่นกับเรอัลมาดริดหรือที่ไหนก็ได้ที่มึงอยากจะไปแต่กูขอให้มึงอยู่กับลิเวอร์พูลอีกสักปีเถอะเพราะต่อให้ไปอยู่กับอาร์เซนอลปีนี้กูบอกตรงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าดีขึ้นสำหรับมึงหรอกนะซึ่งคำพูดพวกนี้แหละครับมันโน้มน้าวหัวใจผมมากๆนะเพราะมันมาจากคนหนึ่งที่ใส่ใจผมแบบสุดๆผมจึงให้ใจกัปตันเจอราร์ดวันนั้นผมไม่ย้ายเลยแน่นอนแหละครับเพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นดีลระหว่างอาร์เซนอลกับซัวเรสก็จบลงเขากลับมาซ้อมที่ลิเวอร์พูลด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและต่อมาคิงหลุยส์ก็สร้างผลงานอันลือลั่นยิงไป31ประตูจาก33นัดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งที่ต้องชดใช้โทษแบนไปถึง6นัดในช่วงออกสตาร์ซีซั่น2013เขาเกือบนำลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไปแล้วแต่ไปสะดุดหกล้มในช่วงท้ายทำให้ต้องเข้าป้ายเป็นรองแชมป์เท่านั้นซึ่งปีต่อมาซัวเรสก็ไปอยู่กับบาร์ซ่าสร้างตำนานไว้มากมายโดยเฉพาะการสถาปนาตัวเองเป็นดาวยิงระดับโลกเหมือนอย่างที่เจอราร์ดเคยพูดเอาไว้สุดท้ายดีล40 ล้านกับอีก1ปอนด์ก็ถูกทิ้งไว้เป็นเพียงแค่ความหลังให้ผู้คนได้ย้อนนึกว่าครั้งหนึ่งก็เคยมีการยื่นข้อเสนอแบบนี้เกิดขึ้นในโลกวันนั้นถ้าอาร์เซนอลตัดสินใจยื่นข้อเสนอ50 ล้านปอนด์ตามที่ลิเวอร์พูลต้องการประวัติศาสตร์มันอาจจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ